อันนี้เป็นอีกพื้นที่หนึ่งอีกวงหนึ่งของการเจรจาเรื่องสำคัญของโลกเช่นกันนะคะก็คือการหาทางที่จะยุติสงครามในยูเครนที่มันดำเนินมายืดเยื้อหลายปีเนี่ยนะคะเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความเคลื่อนไหวสำคัญก็คือการประกาศหยุดยิง 30 ชั่วโมงของปูตินนะคะเป็นการประกาศหยุดยิงในช่วงวันอีสเตอร์นะคะก็พอประกาศออกมาแน่นอนว่าสร้างความประหลาดใจนะคะพอสมควรแม้ว่าถึงที่สุดแล้วในการหยุดยิงมันดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะคะเพราะต่างฝ่ายต่างออกมากล่าวหากันนะคะทั้งยูเครนรัสเซียบอกว่าอีกฝ่ายเนี่ยละเมิดการประกาศหยุดยิงค่ะแล้ววันนี้เนี่ยล่าสุดนะคะยูเครนออกมาบอกค่ะว่ารัสเซียเนี่ยได้ใช้โดรนโจมตีในหลายพื้นที่นะคะตลอดคืนที่ผ่านมาไม่กี่ชั่วโมงหลังการหยุดยิงวันอีสเตอร์ได้ยุติลงค่ะ โดยกองทัพอากาศยูเครนนะคะได้ออกประกาศเตือนการโจมตีทางอากาศทั้งในภูมิภาคคีฟเคอร์ซอนนะคะดนิเปตอฟเชอร์คาซีมิโคลายิฟแล้วก็ซาโปริเซีย โดยที่เมืองมิโคลายิฟทางตอนใต้เนี่ยนายกเทศมนตรีเขาเผยว่าได้ยินเสียงระเบิดหลายครั้งนะคะแต่ยังไม่มีรายงานออกมาถึงจำนวนผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตที่แน่นอนในพื้นที่นี้นะคะ ส่วนในช่วงเช้าวันนี้เนี่ยก็มีรายงานว่าทางการท้องถิ่นในหลายเมืองค่ะรวมถึงในกรุงคีฟนะคะขอให้ประชาชนไปหาที่หลบภัยใกล้เคียงที่อยู่ใกล้เคียงนะคะเนื่องจากว่าอันตรายจากการโจมตีด้วยโดรน ทางการรัสเซียเนี่ยยังไม่ได้ออกมาให้ความเห็นต่อรายงานล่าสุดนี้จากฝ่ายยูเครนนะคะแต่ว่าความเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นหลังการหยุดยิง 30 ชั่วโมงที่ปูตินได้ประกาศออกมายุติลงนะคะแล้วก็โฆษกทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียเนี่ยบอกว่าปูตินไม่ได้มีคำสั่งที่จะขยายการหยุดยิงออกไป เราย้อนไปดูที่เรื่องของการประกาศหยุดยิง 30 ชั่วโมงกันนิดหนึ่งคุณผู้ชมปูตินเนี่ยได้ประกาศหยุดยิงนะคะเป็นเวลา 30 ชั่วโมงโดยเริ่มตั้งแต่ 6 โมงเย็นของวันเสาร์นะคะแล้วก็ไปสิ้นสุดเที่ยงคืนวันอาทิตย์นะคะซึ่งเป็นวันอีสเตอร์แล้วก็บอกว่ายูเครนเนี่ยก็คงจะทำตามแนวทางนี้แหละก็คือจะหยุดยิงตามนะคะโดยบอกว่าการหยุดยิงนี้เนี่ยจะช่วยให้รัสเซียตัดสินใจได้ว่ายูเครนเนี่ยมีความจริงใจแค่ไหนนะคะในการที่จะบรรลุการหยุดยิง อย่างไรก็ดีค่ะไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่ปูตินประกาศนะคะว่าจะมีการหยุดยิง 30 ชั่วโมงขึ้นเนี่ยก็มีข้อกล่าวหาจากฝ่ายของยูเครนนะคะบอกว่ารัสเซียเนี่ยยังคงสู้รบอยู่ในบางพื้นที่ของสมรภูมิแนวหน้านะคะโดยยังคงยิงปืนใหญ่โจมตี เซเลนสกี้ประธานาธิบดียูเครนเนี่ยได้โพสต์ข้อความผ่าน X นะคะบอกว่าจนถึงเที่ยงคืนของวันอาทิตย์ซึ่งเป็นช่วงเวลาสิ้นสุดการหยุดยิงเนี่ยรัสเซียละเมิดการหยุดยิงเกือบ 3,000 ครั้งแสดงให้เห็นว่ารัสเซียเนี่ยยังไม่พร้อมต่อข้อเสนอที่นำโดยสหรัฐให้หยุดยิง 30 วันหลังวันอีสเตอร์และการตอบสนองของยูเครนเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับว่ารัสเซียเนี่ยกระทำอย่างไรมานะคะถ้าหยุดยิงยูเครนก็หยุดยิงนะคะโดยการโจมตีของยูเครนเนี่ยก็บอกว่าคือการปกป้องการโจมตีของรัสเซีย ผู้นำยูเครนยังบอกนะคะว่าการประกาศหยุดยิงของปูตินเนี่ยจริงๆสำหรับเซเลนสกี้แล้วเขาบอกว่าเป็นแค่งาน PR เท่านั้นนะคะ ขณะที่ฝ่ายของรัสเซียค่ะกระทรวงกลาโหมรัสเซียเนี่ยก็กล่าวหาฝ่ายยูเครนด้วยนะคะว่าโจมตีในภูมิภาคโดเนสแม้มีการหยุดยิงแล้วก็บอกว่ามีโดรนยูเครนบินเข้ามาในดินแดนรัสเซียถึง48ลำนะคะมีพลเรือนเสียชีวิตและบาดเจ็บแต่ว่าไม่ได้เผยรายละเอียดแต่ว่า กระทรวงกลาโหมรัสเซียบอกว่ารัสเซียยึดมั่นต่อการหยุดยิงนะ ยังไม่มีความเห็นจากสหรัฐในเรื่องรายงานล่าสุดนี้นะคะว่า รัสเซียมีการส่งโดรนโจมตียูเครนหลายพื้นที่แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยนะคะหลังจากที่การหยุดยิงอีสเตอร์ครบกำหนดเนี่ยทรัมป์เนี่ยได้โพสต์ข้อความผ่าน Truth Social ของเขาอีกแล้วนะคะโดยบอกว่าหวังว่ารัสเซียและยูเครนเนี่ยจะบรรลุข้อตกลงกันได้ในสัปดาห์นี้นะคะและหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการทำธุรกิจใหญ่กับสหรัฐแต่ไม่ได้มีการเผยรายละเอียดออกมานะคะว่าสิ่งที่พูดถึงเนี่ย มันมีรายละเอียดอย่างไรนะคะมันหมายถึงอะไร ขณะที่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะก่อนปูตินจะประกาศหยุดยิง30ชั่วโมงเนี่ยถ้าเรายังจำกันได้ก็คือฝ่ายสหรัฐเนี่ยออกมาขู่ว่าถ้าการเจรจาสันติภาพที่มันดำเนินอยู่อย่างไม่ไปไหนเนี่ยมันไม่ก้าวหน้าไปไหนสักทีนะคะสหรัฐก็พร้อมที่จะถอนตัวนะคะออกจากการ
Mehmet Oz,
เป็นคนที่ไกล่เกลี่ยนะคะคนแรกที่ขู่ก็คือมาโกโรบิโอนะคะเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐเนี่ยบอกว่าทรัมป์เนี่ยจริงๆก็ยังให้ความสำคัญเรื่องของสันติภาพยูเครนอยู่นะคะแต่ว่าสหรัฐเนี่ยก็มีประเด็นอื่นๆด้วยเช่นกันในโลกนี้นะที่ต้องให้ความสนใจดังนั้นเนี่ยถ้าสองฝ่ายทั้งยูเครนและรัสเซียเนี่ยไม่แสดงสัญญาณออกมาสักทีนะคะว่าจะเดินหน้า ให้มันเกิดสันติภาพจริงๆเนี่ยสหรัฐก็อาจจะต้องพิจารณาเรื่องการถอนตัวนะคะแล้วก็ตัวของทรัมป์เองเนี่ยก็ออกมาพูดเรื่องนี้เช่นกันนะคะแต่เขาก็ยังบอกว่าหวังว่าสิ่งนั้นมันก็ จะไม่เกิดขึ้นนะคะเราไปฟังเสียงทรัมป์
And Marco's right in saying it's getting.
กันค่ะ
Now, if for some reason one of the two parties makes it very difficult, we're just going to say you're foolish, you're fools, you're horrible people, and we're going to just take a pass. But hopefully we won't have to do that.
When you say
Now, Marco's right in saying it. We want to see it end. Think of it. Every day, a lot of people are being killed as we talk about, as they play games. So we're not gonna take that, and we'll see. I think we have a good chance of solving the problem, however. Yeah.
From both sides in order to keep negotiations going? What do you want to see from Russia and Ukraine?
I have to see, my whole life has been one big negotiation, and I know when people are playing us, and I know when they're not, and I have to see an enthusiasm to want to end it. And I think I see that enthusiasm. I think I see it from both sides.
Do you think Russia's playing you?
But you're going to know soon.
Do you think Russia's playing you?
No, nobody's playing me. I'm trying to help.
ถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้นะคะในช่วงหาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีเนี่ยทรัมป์เนี่ยบอกนะคะว่าจะยุติสงครามในยูเครนให้ได้ภายใน 24 ชั่วโมงแรกนะคะหลังกลับสู่ทำเนียบขาวแต่ว่าหลังจากกลับสู่ทำเนียบขาวจริงๆเนี่ยหลังจากนั้นเขาก็ออกมาบอกนะคะว่าการยุติสงครามนี้เนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลาหลายเดือนนะคะอาจจะ 6 เดือน แต่จนถึงตอนนี้เนี่ยก็คือ 3 เดือนแล้วนะคะทรัมป์อยู่ในทำเนียบขาวอย่างที่เราเห็นว่ากระบวนการสันติภาพเนี่ยมันก็ไม่ได้ก้าวหน้าไปเท่าไหร่แต่อย่างไรก็ดีมันก็มีความพยายามนะคะของสหรัฐในการกดดันทั้งฝ่ายของรัสเซียแล้วก็ยูเครนเนี่ยให้เข้าสู่โต๊ะเจรจานะคะโดยสหรัฐเนี่ยใช้วิธีกดดันรัสเซียโดยการขู่เรื่องของการคว่ำบาตรเพิ่มแล้วก็กดดันยูเครนโดยขู่จะหยุดส่งความช่วยเหลือด้านการทหารให้ยูเครน เราเห็นผู้แทนนะคะจากรัสเซียแล้วก็ยูเครนนะไปร่วมการเจรจานะคะที่สหรัฐเป็นตัวกลางนะคะที่ซาอุดิอาระเบียนะคะความคืบหน้าเนี่ยเหมือนจะเกิดขึ้นเมื่อเดือนที่แล้วหลังยูเครนเนี่ยนะคะรับข้อเสนอของสหรัฐให้หยุดยิง 30 วันแต่ว่ารัสเซียเนี่ยปฏิเสธนะคะโดยบอกว่าการยืนยันรับรองเรื่องสำคัญเนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้นนะคะจะแน่ใจได้อย่างไรนะคะว่าการหยุดยิงมันจะดำเนินไปแล้วนำไปสู่สันติภาพนะคะ โดยสุดท้ายมันมาสู่การตกลงแค่ว่าจะไม่โจมตีโครงสร้างพลังงานยูเครนเท่านั้นนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยทั้งสองฝ่ายก็กล่าวหากันนะคะเรื่องการละเมิดข้อตกลง การโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานและการโจมตีทางทะเลเนี่ยยังเกิดขึ้นอยู่นี่เกิดขึ้นในขณะที่การเจรจาเพื่อหาทางหยุดยิงอย่างครอบคลุมเนี่ยหยุดชะงักลงนะคะหลายสัปดาห์อยู่พอสมควร โดยจนถึงวันนี้นะคะอย่างที่บอกว่าทรัมป์เนี่ยอยู่ในทำเนียบขาวมาแล้ว3 เดือนเต็มนะคะเขาสาบานตนรับตำแหน่งวันที่ 20 มกราคมเมื่อต้นปีนะคะ สัญญาณยุติการสู้รบจริงๆเนี่ยมันก็ยังไม่เกิดนี่ก็เลยทำให้ชาวยูเครนบางคนบอกว่าก็ยังมองไม่เห็นทางออกนะคะยังมองไม่เห็นว่ามันจะเกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นหลังจากที่ทรัมป์ขึ้นมาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐค่ะไปฟังเสียงกันค่ะ
Поки що змін немає. Навіть в нашому місті стало тільки гірше. Тому що до цього так, були якісь погані ситуації, але настільки жорсткої ситуації, як була в цю неділю, не було. Хоча це було вже після того, як Трамп зустрівся з президентом тої країни, і стало ще тільки гірше. Тобто, ну, я не бачу взагалі ніякого рішення, що щось змінило.
ทั้งนี้หลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะทั้งทรัมป์แล้วก็รูบิโอเนี่ยออกมาส่งสัญญาณนะคะว่าสหรัฐเนี่ยอาจจะถอนตัวจากการเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยถ้ามองไม่เห็นนะคะความก้าวหน้าในการพยายามที่จะจบสงครามมันก็ทำให้เกิดคำถามขึ้นมาเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะนี่เอาจริงหรือแค่ขู่นะคะเพราะว่าหากสหรัฐถอนตัวจริงเนี่ยเขาก็มองกันว่าสิ่งที่มันน่ากังวลว่าจะเกิดขึ้นนะคะก็คือกระบวนการสันติภาพมันอาจจะต้องล่มลงนะคะเพราะความจริงแล้วเนี่ยมันไม่มีประเทศไหนที่
Have to see
จะบอกว่าอยู่ใน จุดที่จริงๆมีศักยภาพที่จะ
to want to end it.
กดดันสองฝ่ายได้ดีเท่าสหรัฐนะ
And I think I see that Ukraine. I think I see it from both sides.
คะ อย่างไรก็ตามค่ะนักวิเคราะห์บางคนเขาก็ มองว่าการที่กระบวนการมันไม่ก้าวหน้าจนถึงทุกวันนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าแรงกดดันของสหรัฐเนี่ยไม่สมส่วนนะคะ
But you're going to know soon. This was painful.
กดดันหนักที่ยูเครนแต่ว่ากับรัสเซียเนี่ยสหรัฐยังกดดันไม่พอที่
You're talking about Abrego Garcia. Is that the name of
จะทำให้รัสเซียเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจได้ค่ะ
Is an illegal alien, MS-13.